พามาดูหลังจากพายุถล่มทลาย ตอนกลางคืนแบบโอ้ยสุดยอดมากเลยอะลมส่วนมากจะเป็นลมเนาะหิมะบ่หลายดอกลม ตื่นเช้ามาก็แบบ อืม ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีแสงตะวันโผล่ มีดวงตะวันมาให้เห็นเป็นดวงเลยก็ว่าได้ <laughs> แบบสุดยอดมากเลยอะ สวย แต่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คืออุณหภูมินะ อุณหภูมินี่แบบ ยังคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คืออุณหภูมิ ท้องฟ้าปลอดโปร่งวันนี้แบบสุดยอดมากเลยอะ เป็นฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่งก็ว่าได้ สวย แต่ว่ามันเป็นหิมะเปียก ลำบากเนี่ยก็คือต้องกวาด เวลากวาดนี่แหละจะลำบาก เพราะว่าต้องเบิ่งสภาพตรงเขาเขากวาดถนนแล้ว มันจะมาอยู่นำตามทางเข้าทางออกบ้านเราเนาะ มันก็จะสูงสักนิดนึง คือแบบ ถ้าบ่กวาดก่อนก็คือรถ รถยนต์ออกไม่ได้ประมาณนี้ ต้องกวาด จั่งใดก็ต้องกวาด หิมะเยอะๆ หิมะแบบสวยๆ งามๆจ้ะ ไปกวาดเขาทำไม <laughs> ถ้าบ่กวาดมันก็ออกบ่ได้เนาะ ออก ออกจากบ้านบ่ได้ก็คือการจะไปไสมาไสก็คืออาศัย เอ่อ สัญจรไปมาก็คือต้องใช้รถใช้ลานี่แหละ ก็ต้องทางเข้าทางออกก็ต้อง มันบ่มีคนมากวาดให้ เราต้องกวาดเองนะ บ่คือตามที่เพิ่นอยู่นำในหมู่บ้านอะ ที่เพิ่นมี เอ่อ เจ้าหน้าที่หรือว่ามีทางเทศบาลเขามาจัดการให้ แต่อยู่ฝั่งนี้คือทุกอย่างต้องทำเอง ทำเองทุกอย่าง บ่มีไผมาบริการ ถ้าบ่จ้าง <laughs> ถ้าบ่จ้างเขามากวาดเอา มีแดดออกท้องฟ้าปลอดโปร่ง คิดว่าน่าจะ น่าจะอยู่ได้ประมาณจักครึ่ง ครึ่งมื้อน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าตามข่าวพยากรณ์ก็คือยังมีหิมะตกอยู่ ยังบ่ไปไสมาไส ก็น่าจะแบบแป๊บเดียว เห็นท้องฟ้าโปร่งๆแบบเนี้ย สดใสแบบเนี้ย อย่าชะล่าใจนะ <laughs> อย่าชะล่าใจ เวลาเรามาเนี่ยคือแบบมืดฟ้ามัวดินแล้วก็ลอยอ่องลองอ่องลองมาแล้วก็มาตกโลดเด้เนี่ย กี่ฟ้าจั่งซี้ มืดๆจั่งซี้เนี่ยคือมาเนี่ยเราพัวลงเลย <laughs> เราบ่เกรงใจไผนะ เราบ่ปรึกษาหารือไผพร้อม เราจะมาเราก็มาแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยเห็นโปร่งๆแบบเนี้ย ถ้ามามืดปึ๊บแบบนี้คือตกเลยประมาณนั้น คือบ้านเราแหละ แต่บ้านเราแต่คือมืดฟ้ามัวดินมาก็คือฝนตกอะ ประมาณ ประมาณเดียวกันเลย บรรยากาศวันที่มีพระอาทิตย์โผล่มาให้เห็นแบบเต็มเต็มเลยอะ เต็มดวงเลยก็ว่าได้อะ แต่ว่าลาวอยู่บ่โดนดอก ลาวก็ไป เพราะว่าตะวันช่วงนี้ก็คือเขาจะขึ้นเวียงๆเนาะ เวียงไปทางข้าง ขึ้นแล้วก็ตกเลยประมาณนี้เลยอะ อ่า บรรยากาศ ดีๆ แบบนี้ก็ยังมีอยู่ถึงจะหนาวก็เหอะ ก็ยังได้อุ่นนิดอุ่นหน่อยก็ยังดีนะ ตรงที่มันเป็น อ่า ทางเดินเมื่อวานเมื่อก่อนที่ลงไปอะ มัน มันหายไปแล้วอะ ถ้าเราเดินไปตอนนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเราบ่รู้ว่า มัน มันต้องมีสกูตเตอร์ผ่านมาซะก่อนน่ะ เราจั่งสิเดินแบบสะดวกได้ ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้คือลำบากอยู่ เพราะว่าเราเดาบ่ได้ว่าตรงใดที่มันเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอิหยังประมาณนี้ อันตราย ถ้า ถ้าแบบนี้อันตราย แข็งนะ แข็งอยู่ แต่ว่าบางหม้องมันก็บ่ มันบ่ มันบ่ได้แข็งเสมอไปไง บ่ได้แข็งแบบไปตลอดทางเลย มันก็จะมีแบบ เป็นแบบนุ่มๆ เป็น เป็นหลุม เป็นหยังจั่งซี้ เดา เดายาก ต้อง ต้องให้สกูตเตอร์ผ่านซะก่อนจั่งสิสามารถสัญจรไปมาได้แบบเดินแบบสบายใจ เดินแบบบ่ต้องกังวลอิหยังนี่ก็คือต้องมีรอยสกูตเตอร์ ถึงจะมีรถ อ่า ร่องรอยของสกูตเตอร์ผ่านมาแล้วที่เฮ็ดเป็นถนนให้อะ ก็บ่ถือกับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จะปลอดภัยนะ เพราะว่าบางหม้องก็เดายากอะ เดายาก ทรายกับหิมะนี่บ่ต่างกันเลย คือแบบบ่รู้ว่าจะบั่วลงไปตรงใด <laughs> ประมาณนี้ ตอนนี้นิ่ง เงียบ ไม่มีลม ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เงียบ เงียบสนิทเลยอะ เนี่ยแหละ ต้องพึงสังวรอีกประการหนึ่งคือกัน เตรียมตัว <laughs> บ่รู้เลาจะมาอีกยามใด แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว